สวัสดีค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องรู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตกันนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้นะคะ ก็คือ หนึ่ง อธิบายลักษณะของอันตรายจากภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต และ สอง ค่ะ บอกวิธีการป้องกันตนเองจากภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ต อ่า เรามารู้เท่าทันภัยแฝงบนอินเทอร์เน็ตกันนะคะ ในการใช้งานอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ก็คือจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเข้าถึงข้อมูล แล้วก็มีการติดต่อสื่อสารกันได้อย่างรวดเร็ว แต่ถ้าหากเราใช้อย่างไม่ระมัดระวัง แล้วก็ไม่รู้เท่าทันภัยอันตรายต่างๆนะคะ ก็อาจจะเกิดผลกระทบแล้วก็มีอันตรายแฝงอยู่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะมาให้นักเรียนดูนะคะว่ามีภัยอันตรายภัยแฝงต่างๆบนอินเทอร์เน็ตอะไรบ้างนะคะ อ่า ภัยแรกของเราเลยค่ะ หนึ่ง คือการถูกหลอกลวงนะคะ การถูกหลอกลวงในที่นี้นะคะ ก็คือหลอกลวงเพื่อที่จะเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของเรานะคะ เช่น รหัสผ่าน ถ้าหากว่าผู้อื่นเนี่ยค่ะ รู้รหัสผ่านของเรา เขาก็อาจจะนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่เสียหายนะคะ หรือการถูกหลอกว่าจะให้รางวัล แต่จะต้องทำตามเงื่อนไขบางอย่างนะคะ ถ้าหากว่าเราหลงเชื่อไป ก็จะอาจทำให้เสียทรัพย์สินได้นะคะ ต่อไปค่ะ ภัยแฝงที่สองก็คือการถูกคุกคามค่ะ การถูกคุกคามในที่นี้ก็คืออาจจะด้วยข้อความหรือรูปภาพที่ไม่เหมาะสมนะคะ อย่างเช่น การสร้างเนื้อหาเท็จที่ก่อความวุ่นวายในสังคมค่ะ สื่อลามกอนาจารต่างๆนะคะ ข้อความหยาบคาย การว่ากล่าวผู้อื่นนะคะ ถ้าหากว่าเราไปมีส่วนร่วมในการไปแสดงความคิดเห็นต่างๆ แล้วก็แชร์ต่อนะคะ ถือว่าเราเนี่ยเป็นผู้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่ข้อมูลนั้นๆ หรือเป็นผู้คุกคามด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องระมัดระวังให้ดีนะคะ อ่า ภัยที่สามนะคะ ก็คือการติดตั้งซอฟต์แวร์ที่ไม่พึงประสงค์โดยรู้เท่าไม่ถึงการนั่นเองนะคะ ก็คือในระหว่างที่เราใช้งานอินเทอร์เน็ตค่ะนักเรียน อาจจะมีการติดตั้งซอฟต์แวร์ต่างๆที่ไม่พึงประสงค์ โดยที่เราไม่รู้ค่ะ เพราะเนื่องจากว่าในขณะที่เปิดเนี่ย ซอฟต์แวร์พวกนี้นะคะ จะถูกติดตั้งลงนะคะ ซึ่งเราจะมักเรียกว่าโปรแกรมมัลแวร์แฝงนะคะ โดยเราไปดาวน์โหลดโปรแกรมต่างๆลงมาค่ะ โดยโปรแกรมมัลแวร์เหล่านี้นะคะ จะทำให้ข้อมูลเสียหาย หรือจะทำหน้าที่ในการดักจับข้อมูลในระหว่างที่มีการรับส่งนะคะ แล้วก็นำไปแสวงหาผลประโยชน์ หรือก่ออาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ตได้นะคะ มัลแวร์ต่างๆที่เราจะพบเห็นเนี่ยมีอยู่หลายประเภทนะคะ วันนี้จะมาให้นักเรียนทำความรู้จักกันนะคะอ่าตัวอย่างเช่นม้าโทรจัน โปรแกรมเรียกค่าไถ่โปรแกรมโฆษณาไวรัสคอมพิวเตอร์หนอนอินเทอร์เน็ต แล้วก็โปรแกรมดักจับข้อมูล เอ๊ะมันคืออะไรนะคะ มันคืออะไร ในอินเทอร์เน็ตมีหนอนด้วยเหรอนะคะ มีไวรัส เอ๊ะเป็นแบบไหนอ่ะเรามาทำความรู้จักแต่ละตัวกันค่ะ ตัวแรกเลยม้าโทรจันนะคะ เจ้าม้าโทรจันเนี่ยค่ะ เป็นโปรแกรมที่หลอกลวงให้ผู้ใช้งานนะคะ ติดตั้งแล้วก็เรียกใช้งาน เมื่อเราเรียกใช้งานแล้วนะคะ ก็จะกลับมาสร้างปัญหาก่อกวนเรานะคะ ก็อันนี้ก็คือเขาจะมาสร้างปัญหาส่วนใหญ่ม้าโทรจันเนี่ยก็คือจะมาสร้างปัญหาให้กับเรานะคะ อ่าต่อไปค่ะ ไวรัสคอมพิวเตอร์อ่าไวรัสคอมพิวเตอร์เป็นยังไง เป็นโปรแกรมที่เขียนขึ้นเพื่อขัดขวางการทำงานของคอมพิวเตอร์ค่ะทำให้ผู้ใช้งานเกิดความรำคาญ หรือก่อให้เกิดความเสียหายของข้อมูลด้วยนะคะ หรือระบบการทำงานของคอมพิวเตอร์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ส่วนใหญ่เราจะได้ยินคำว่าไวรัสคอมพิวเตอร์นะคะ ซึ่งถ้าไวรัสเข้ามาเนี่ยค่ะ ไฟล์งานต่างๆที่เราบันทึกเอาไว้ในเครื่องเนี่ยค่ะ อาจจะเกิดความเสียหายได้นะคะ ต่อไปค่ะ โปรแกรมเรียกค่าไถ่อ่าจะเป็นโปรแกรมที่คอยขัดขวางและเข้าถึงข้อมูลด้วยการเข้ารหัสค่ะ โดยโปรแกรมนะคะจะทำให้รหัสจะให้รหัสผ่านมาเมื่อผู้ใช้จะต้องการใช้ เราจะต้องจ่ายเงินตามที่เขาเรียกร้องค่ะ ก็คือโปรแกรมเรียกค่าไถ่เนี่ยค่ะ เขาก็จะเข้ามาปุ๊บเนี่ย เขาจะทำการล็อกไฟล์ข้อมูลแล้วก็ใส่รหัสผ่านหมดเลย เพราะฉะนั้นพอนักเรียนต้องการจะใช้ไฟล์งาน สมมุติว่าไฟล์งานเนี่ยค่ะมีความสำคัญมากแล้วนักเรียนต้องการใช้ คือนักเรียนจะไม่สามารถใช้งานได้เมื่อโปรแกรมเรียกค่าไถ่เนี่ยล็อกไฟล์ไว้ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนต้องการจะใช้เมื่อไหร่ก็แล้วแต่ นักเรียนต้องไปจ่ายเงินเขาค่ะ เขาถึงจะปล่อยให้กับเรา เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยเรียกว่าโปรแกรมเรียกค่าไถ่นะคะ ต่อไปค่ะหนอนอินเทอร์เน็ต เอ๊ะ ในอินเทอร์เน็ตมีหนอนด้วยเหรอคะ มีค่ะ มันคือโปรแกรมที่คอยจะหาจุดอ่อนค่ะนักเรียนของระบบรักษาความปลอดภัยบนเครื่องคอมพิวเตอร์ของเรา แล้วก็แพร่เข้าสู่คอมพิวเตอร์เครื่องอื่นๆในระบบเครือข่าย ทำให้เครือข่ายเกิดความเสียหายรุนแรง หนอนพวกนี้ชอบเจาะระบบเครือข่ายนะคะ ก็คือบางทีก็คือมาก่อความวุ่นวาย แล้วก็ทำให้เครือข่าย การเชื่อมโยงเครือข่ายของเราเนี่ยเกิดความเสียหายบางครั้งถึงขั้นรุนแรงเลยนะคะ ก็คือไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อใช้งานได้ อันนี้คือหนอนนะคะ ไปก่อความวุ่นวายบนระบบเครือข่าย ต่อไปค่ะ โปรแกรมดักจับข้อมูลนะคะ เป็นโปรแกรมที่จะคอยแอบขโมยข้อมูลค่ะนะคะ ในระหว่างที่เราใช้งานกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะ เขาก็คือจะเอาข้อมูลของเราไปแสวงหาผลประโยชน์นะคะ อย่างเช่นแอบดักจับข้อมูลรหัสผ่าน เอ ที เอ็ม รหัสผ่าน รหัสหมายเลขโทรศัพท์ รหัสหมายเลขบัญชี รหัสบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยค่ะ เขาจะดักจับข้อมูลนะคะ บางทีอย่างตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยค่ะ พวกที่เป็นอาชญากร เขาก็จะมีวิธีการในการที่จะทำตัวไปดักจับข้อมูลการกดรหัสผ่านของเรานะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน ต่อไปค่ะ โปรแกรมโฆษณา เป็นโปรแกรมที่ทำหน้าที่ในการแสดงโฆษณาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ หรือดาวน์โหลดโฆษณาอัตโนมัติ ซึ่งจะก่อให้เกิดความรำคาญแก่ผู้ใช้ อันนี้ก็คือถ้าเป็นโปรแกรมโฆษณาเนี่ยก็คือจะสร้างความรำคาญให้กับเรา อย่างเช่นที่นักเรียนมักจะเจอค่ะ เวลานักเรียนไปเปิดเว็บไซต์ นักเรียนจะเห็นว่าจะมีโฆษณาต่างๆเลยเยอะแยะมากมาย บางทีเด้งหน้าออกมานะคะ เด้งเป็น pop-up ออกมาค่ะ แล้วเราบังคับให้เราดูอย่างน้อยประมาณ สาม วินาที สี่ วินาที ห้า วินาที เมื่อเสร็จ เมื่อมันเล่นครบตามกำหนดเนี่ยค่ะ ถึงจะกดปิดมันได้นะคะ อันนี้ก็คือเรียกว่าโปรแกรมโฆษณา ต่อไปค่ะ เมื่อมีไฟภัยแฝงมาแล้วนะคะ เราก็จะมีแนวทางในการที่จะตรวจสอบและก็ป้องกันเจ้าตัวมัลแวร์ต่างๆที่ครูได้กล่าวไปแล้วนะคะ เราจะมีการตรวจสอบและป้องกันเขาอย่างไรนะคะอ่ะอันดับแรกค่ะ สังเกตความเร็วของอุปกรณ์เทคโนโลยีของเราค่ะ ว่าในการใช้งานเมื่อก่อนตอนติดตั้งใหม่ๆ ตอนซื้อเครื่องมาใหม่ๆ เครื่องเร็วมาก เปิดอินเทอร์เน็ตก็เร็ว ใช้งานได้เร็วมากค่ะ แต่พอนักเรียนใช้งานไปเรื่อยๆ เข้าอินเทอร์เน็ตไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะ มัลแวร์เข้ามาก็จะทำให้ความเร็วในการใช้งานของอินเทอร์เน็ตเนี่ยช้าลงนะคะ เพราะฉะนั้นก็สังเกตเป็นอันดับแรก ต่อไปค่ะ ตรวจสอบค่ะ ความเร็วของเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะคะ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตใช้งานช้าลงนะคะอินเทอร์เน็ตใช้งานได้ช้าลง ก็แปลว่าน่าจะต้องมีมัลแวร์มาแล้วแหละนะคะ สังเกตความผิดปกติของการใช้งานนะคะ บางทีเวลาเราใช้งานไปนานๆค่ะ เราจะเริ่มรู้สึกนะคะ เราเคยใช้ในลักษณะ เอ๊ะ มัน อันนี้ใช้ได้นะคะ โปรแกรมนั้นใช้ได้ เข้าอินเทอร์เน็ตตรงนี้ใช้ได้ แต่พอใช้งานไปเรื่อยๆ เอ๊ะ ทำไมมันเด้งออก ทำไมเข้าไม่ได้ ทำไมหลุดบ่อยๆ อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องรู้จักสังเกต แล้วก็เรียกใช้โปรแกรมตรวจจับ มัลแวร์ นะคะ เราก็ต้องรู้จักป้องกันเครื่องของเรานะคะ ให้ปลอดภัยด้วย เพราะฉะนั้นต้องมีการติดตั้งโปรแกรมที่ใช้ในการตรวจจับ มัลแวร์ ด้วยนะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ เราจะมีวิธีการป้องกัน มัลแวร์ อย่างไรได้บ้าง อันดับแรกค่ะ ระวังเรื่องของการใช้อุปกรณ์เชื่อมต่อภายนอก เวลาที่อันเนี้ยค่ะ ที่นักเรียนจะเห็นเมื่อก่อนเนี่ยค่ะ จะมีการเสียบแฟลชไดรฟ์ เสียบการ์ดนะคะ เสียบแผ่น ซี ดี เดี๋ยวนี้ถ้านักเรียนสังเกตเนี่ย เครื่องโน้ตบุ๊กต่างๆ หรือเครื่องคอมหลังๆเนี่ยจะไม่ได้มีช่องเสียบ แผ่น ซี ดี เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเห็นใครใช้ในส่วนของแฟลชไดรฟ์แล้ว เนื่องจากว่าไวรัสเนี่ยค่ะ จะแฝงมาจากอุปกรณ์เชื่อมต่อแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นหลังๆเลยไม่มีการใช้งานแล้วนะคะ เลี่ยงการเปิดไฟล์แนบจากอีเมลที่ไม่รู้จักค่ะ เวลาที่มีอีเมลเข้ามาหาเรานะคะ มันอาจจะมีไฟล์แนบมา ถ้ามีอีเมลที่เราไม่คุ้นเคย เราไม่เคยรู้จักเลย เขาเป็นใครไม่รู้ตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีการแฝงมัลแวร์นะคะ พวกหนอน พวกไวรัสมาด้วย เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเปิดโดยที่ไม่รู้นะคะ ก็จะเปิดทางให้พวกไวรัสเข้ามาสู่เครื่องเราได้ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องหลีกเลี่ยงการเปิดไฟล์หรืออีเมลที่ไม่รู้จัก อ่า มีการสำรองไฟล์ข้อมูล นักเรียนเห็นสัญลักษณ์เป็นก้อนเมฆนะคะ อันเนี้ยในปัจจุบันเนี้ยค่ะ มีผู้ให้บริการเขาเรียกว่าเป็นระบบเหมือนระบบ Cloud iCloud ก็คือการฝากไฟล์ไว้ในระบบเซิร์ฟเวอร์หรือบนอากาศนะคะ เหมือนเขาเรียกว่าบนอากาศก็คือในเซิร์ฟเวอร์นะคะ บนระบบอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะ ก็สำรองไฟล์ไว้ถ้าเครื่องของเราเนี่ยค่ะมีปัญหา ไฟล์ที่ถูกสำรองไว้ก็จะไม่สูญเสียหรือไม่เสียหายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเครื่องของเรามีปัญหาเนี่ยไฟล์เราไม่เสียหายนะคะ เราสามารถใช้ไฟล์จากภายนอกได้ ต่อไปค่ะ ติดตั้งซอฟต์แวร์ป้องกันมัลแวร์ อันนี้ก็คือจะต้องติดตั้ง เราจะเรียกว่าบางบางทีเราจะได้ยินคำว่าแอนตี้ไวรัส อ่า โปรแกรมแอนตี้ไวรัสนั่นแหละค่ะ จะช่วยป้องกันได้ ระหว่างการใช้งาน Wi-Fi สาธารณะ เวลานักเรียนไปตามสถานที่ต่างๆค่ะ การเชื่อมต่อ Wi-Fi ที่เราไม่รู้จักเนี่ยค่ะ ก็จะมีส่วนหนึ่งที่ จะมีการปล่อยนะคะเขาเรียกว่าปล่อยพวกตัว malware ตัว ไวรัสคอมพิวเตอร์หรือหนอนต่างๆแฝงมาอยู่กับ Wi-Fi สาธารณะ อันนี้ก็จะต้องระมัดระวังจะไปใช้ Wi-Fi นักเรียนต้องพิจารณาด้วย เอ๊ะ อันนี้ปลอดภัยหรือเปล่า อันนี้เรารู้จักไหม หรือบางทีเนี่ยของใครก็ไม่รู้เราไม่รู้จักเราแอบไป connect หรือไปเชื่อมต่อ ปรากฏว่าเขาปล่อยไวรัสลงมา อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ต่อไปค่ะ อัปเดตคอมพิวเตอร์และซอฟต์แวร์อย่างสม่ำเสมอนะคะ เครื่องคอมของเราเนี่ยจะมีระบบปฏิบัติการ แล้วก็จะมีการอัปเดต Security หรือระบบป้องกันภัยของคอมพิวเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตอะค่ะ เขาจะมีการ อัปเดตนะคะ อัปเดตซอฟต์แวร์ก็ให้หมั่นอัปเดตด้วยนะคะ เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ ก็จะมีพวกไวรัสอะไรต่างๆขึ้นมามากมาย เพราะฉะนั้นผู้ที่เขาสร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาก็จะมีการ สร้าง security หรือระบบความรักษาการรักษาความปลอดภัยให้มากขึ้น เพื่อให้ทันต่อการป้องกันไวรัสที่ดีนะคะ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องทำการอัปเดตโปรแกรมคอมพิวเตอร์ อัปเดตอัปเดตของระบบปฏิบัติการด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ อ่า อันนี้ในเรื่องของการกำหนดรหัสผ่านนิดนึงค่ะ เนื่องจากว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ นักเรียนมักจะใช้สื่อโซเชียลต่างๆ จะต้องมีการล็อกอิน ไม่ว่าจะเป็นอีเมล จะเป็น Facebook ไลน์ นะคะ Twitter Instagram หรือ เอ่อ การ ใส่รหัสผ่านบนบัตรบนการ์ดอะไรต่างๆของนักเรียนเนี่ยค่ะ ของผู้ปกครองนะคะ ในการกำหนดรหัสผ่านเนี่ย เราจะต้อง ปกปิดนะคะ อย่าให้ผู้อื่นล่วงรู้หรือเก็บรหัสผ่านของเราเนี่ยไว้บนระบบอินเทอร์เน็ตนะคะ หรือในเครื่องคอมต่างๆนี่ห้ามเลยนะคะ วันนี้ก็เลยมีข้อแนะนำในการที่เราจะกำหนดรหัสผ่านให้ปลอดภัยนะคะอ่ะข้อแนะนำนะคะ ในการตั้งรหัสผ่านค่ะ ควรจะมีความยาวอย่างน้อย แปด ตัวอักษร แปด ตัวอักษรเนาะ แล้วใน แปด ตัวอักษรนั้นจะต้องมีทั้งตัวอักษรพิมพ์เล็ก อักษรพิมพ์ใหญ่ มีตัวเลข แล้วก็อักขระพิเศษผสมอยู่ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เกิดการคาดเดายาก แต่นักเรียนจะต้องจำได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้านักเรียนพิมพ์รหัสผ่านไปแล้วไม่จด หรือนักเรียนไม่มี เทคนิคในการจดจำ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรคะ นักเรียนลืมรหัสผ่าน นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะ ตั้งรหัสผ่านให้จดจำได้ง่าย แต่คาดเดาได้ยากนะคะ อ่า แล้วอะไรล่ะที่เราไม่ควรนำมาเป็นรหัสผ่าน นักเรียนใช้แน่ๆเลยนะคะ รหัสผ่านของนักเรียนใช้แบบนี้แน่ๆเลย อันแรกคือข้อมูลส่วนตัวค่ะ ข้อมูลส่วนตัวคืออะไรคะ วันเดือนปีเกิด เลขสิบ เอ่อ ประชา เอ่อ สิบสามหลัก อย่างเงี้ย อันนี้ห้ามเลยนะคะ ห้ามเลย ใครบางคนใช้เลข สิบสาม หลักคาดเดาได้ วันเดือนปีเกิดนะคะ ห้ามเลย อันนี้ต้องห้ามข้อมูลส่วนบุคคล ต่อไปค่ะ ชื่อบุคคลหรือสิ่งของใกล้ตัว อาจจะเป็นชื่อพ่อชื่อแม่ชื่อ เอ่อ สัตว์เลี้ยงที่รัก ชื่อแฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปตั้งเป็นรหัสผ่าน อันนี้ห้ามเลยนะคะ อันตรายมากๆ เพราะคนจะคาดเดานะคะว่าเอ๊ะ คนใกล้ตัวของเราเป็นใคร เขาก็จะคิดแล้วก็ลองทดสอบนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คาดเดาได้ง่าย อย่าใช้คำที่มีอยู่ในพจนานุกรมนะคะ ก็คือคำศัพท์ต่างๆที่มีอยู่ในพจนานุกรมนะคะ อย่างเช่นคำว่า school คำว่า เอ่อ อะไรล่ะ เอ่อ ในพจนานุกรม ชื่อสัตว์ dog cat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือคำศัพท์ที่มีในพจนานุกรมเนี่ย เขาก็จะคาดเดาได้นะคะ อ่า password คำว่า password อะไรอย่างเงี้ย มีอยู่ในพจนานุกรม ก็ต้องระมัดระวัง ต่อไปค่ะ รูปแบบตัวอักษรหรือตัวเลขที่เป็นที่นิยม อันนี้เลี่ยงเลยนะ เนี่ยค่ะ ตัวเลขเนี่ย หนึ่ง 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 ก็คือเอา หนึ่ง สาม ตัว สอง สาม ตัว อะไรอย่างเงี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หรือคำว่า password อะไรอย่างเงี้ย เขาคาด เขาคาดเดาง่ายมาก บางคนก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แบบเนี้ย อันนี้ไม่ได้นะคะ นักเรียนจะต้องให้เขาคาดเดายากนิดนึง มีตัว ตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่ มีอักขระพิเศษ มีตัวเลขอะไรเงี้ยค่ะ ให้หลายๆอย่างรวมกันอยู่ในนั้นนะคะ เขาก็จะคาดเดาได้ยากมาก การที่จะมาเจาะระบบของเราก็เจาะยากด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้ครูก็จะมีเว็บไซต์แนะนำเนาะ ในเว็บไซต์นี้ค่ะ เขาก็จะมีข้อมูลสาระเกี่ยวกับ ไอ ซี ที ต่างๆ เรื่องของการป้องกันตนเอง เตือนภัยนะคะ ในปัจจุบันนี้การใช้สื่อโซเชียลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะมี เอ่อ เขาเรียกอะไร เขาสร้าง เอ่อ กราฟิกนะคะ แล้วก็เนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันตนเอง สาระน่ารู้ต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ ไอ ซี ที ให้เราได้เรียนรู้นะคะ ก็นักเรียนไปลองดูนะ เว็บไซต์นี้มีข้อมูลเยอะมากนะคะ มีสื่อเตือนภัยเยอะๆ เยอะแยะเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้มีประโยชน์กับนักเรียนมากเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าว่างๆก็ลองไปศึกษาดูนะคะ อ่าโอเคสำหรับในวันนี้นะคะ นักเรียนก็เรียนรู้ในเรื่องของภัยแฝงที่จะมากับอินเทอร์เน็ตแล้วนะคะ ก็ฝากนักเรียนดูแลตนเองนะคะ ใช้อินเทอร์เน็ตใช้สื่อ ออนไลน์ต่างๆนะคะ อยู่บนโลกอินเทอร์เน็ต อยู่บนโลกออนไลน์ก็ระมัดระวังตนเองนะคะ อย่าพลาดท่าเสียทีนะคะ อาจจะเกิดอันตราย อาจจะต้องเสียเงินนะคะ เพราะฉะนั้นสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน